กราบทักทายสบายดีเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เฮาสิมาเบิ่ง วิธีกับเจ้าเจาะสร้างบาดาลจักอึดน้ำอึดในเด้อทุกคนเว้ยแถวบ้านเฮา เออ ไปไปติดตามเบิ่งกับเจ้าเฮ็ดไปทุกคนเนาะ
เดี๋ยวน้ำบาดาล
วิธีการของกับเจ้าเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเอาเป่าใส่แล้วแม่นมันดันเองเนาะ
เออดันมันกูน้อยที่กูมันดันแห้ง
โอ้ โอ้หมายความว่าให้มันน้อย
เออมันที่มันพังน้ำขึ้นมาเอาตั้งที่มา
ถ้าหูใหญ่มันสิ บ่แห้งปานใด
แต่ว่ายกกระปูนะ เออแต่พอยกกระปูก็มันเอาย่อลงไปมันก็ลงไม่ได้เอาขึ้นมาปูมันขึ้นมาน้ำไม่เจ้าดิ
ความสลาดหรือว่าเจ้าเคยเฮ็ดเคยไปแล้ว
อาชีพอาชีพ
เอออาชีพ ของข้าเจ้า
อาชีพของไปของ
แม่เปลี่ยนท่อบ่บัดนี้
ต่อท่อ
โอ้ต่อท่อเนาะทุกคนเนาะ เออ เอาไผสนใจก็ติดต่อหาเพิ่นได้ หลายบ่อแล้วนะบ้านนี่เนาะ โอ้
สี่บอน
เออเออ
ยึดไปเลยยึด ยึดอัดไปเลย แล้วคนลงไว้อะไร ดัดเกลือ แห้ง
คือแห่ทรายเนี่ยคือแห่ทรายเนี่ยถ้าประกัน ก็น้อยนะคือว่ามันมันมีน้ำ มันก็มี ถ้าเรื่องดาดเนี่ย
แห้งงดนึงก็แห้งเออ เออแห้ง
บางทีมันทะลุเออ
ตับตับตับทะลุปุ๊บเลยน้ำแห้งก็อยู่นี่ก็มี
บางทีก็มีเออแห้งก็มีได้เออที่เริ่มแห้งเริ่มน้ำ
อ่ะถึกด่านแล้วบ่ได้เปิดน้ำเนาะ บ่ได้ใส่น้ำปานใด
ใช่แล้วมันไปมันน้ำมันออกไปที่
ไปพื้นเล็กน้ำอ่ะ
น้ำไปพื้น
อืม
มันเนาะ ลูกชายแล้ว
หมายความว่าตามด่านแล้วน้ำแล้วไปทั่วที่ป่ะนี่
เออ ลูกด่านกัน ไปที่ที่ เลือดด่านเลยจะเพาะเป็น เป็นร่างไปเลย
เออหมายความว่า ถึกด่านแล้วละมัน
เตะเหิบนะแบบเตะเหิบ
เออ โอ้
ไปเรื่อย
พันแล้ว
เนี่ยปอบ่วาบลงไหม โอ้
เรา
อ๋อ
ได้
เอา เบิ่งตัวจริงก็ง่ายคือบ่ง่ายเนาะทุกคนเนาะ บาดนี้เดียวนี่แหละตามด่าน ตามด่านแล้วหมายความว่าน้ำมันละไปทั่วที่ นี่น้ำแห้งมาเลย น้ำจนบ่มีจักเม็ด หมายความว่าตามด่านแล้วเรา น้ำละไหลหนีมัดไหลออกจากดะไหลไปน้ำด่านอยู่พื้นพู้ เดี๋ยวนี้เจ็ดท่อน เจ็ดท่อนก็คือท่อนละสองเมตรเนาะ สองเจ็ดกับสิบสี่สิบสี่เมตร บัดนี้ตามหินด่านแล้วแล้วน้ำละ โล่ลง ไปทั่วที่ ง่ายคือยากยากคือง่ายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า เขาเจ้าว่าว่ายากสุด แนวนั้นน้ำแห้งปะ โอ้ หมายความว่าน้ำไหลปะแล้วเนาะเออ เบิ่งง่ายคือบ่ง่ายได้เนาะไอ้เนาะ
พอแล้วพอใช้
เออ
ทำเล่น
บ่
พอใช้
โอ้
เจ้าของเจ้า
แกนบ่แห้งนะเนาะ บ่แห้งก็ถือว่าใช้ได้
เออ
ตาบ่มานี่คือ โอ้
ไม่ใช่ครับเจ้าตั้งหลักเขาแล้วบัดเนาะ ตัวเจ้าเครื่องเจ้ามาละนี่เรามาพูดเลยครับ
แล้วของกระเจ้าว่ากระเจ้าเว้าก่อนก่อนเออหรือว่าคุณจะถึง
นัดเขาแล้ว
มาเมืองไม่ครับจะสินอน แล้ววัน ที่เศร้าไปเลยแล้ววันที่เศร้าไปนอน
บ่สู่เจ้ามานี่ก็สิได้หลายบ่อยู่พังเบิ่งอาการนี่ นี่แล้วผู้นั้นผู้นั้นอีก เดี๋ยวนี้ก็เจ้าเอา เอาท่อน หรือว่าเอาท่อขึ้นเนาะ ทุกคนก็เจ้าว่าพอแล้วอ่ะ สิบสี่เมตร
ดอกเดียว
บางเจ้าก็สิบหกเมตรทุกคนเลย พอละ สิบสี่เมตร ซ้ำสิใช้ก็จะว่า เอาเฮาสิมาติดตามเบิ่งน้ำบัด คือว่า กะเจ้าเฮ็ด หลายคนนะอยู่นำบ้าน ละวานนี่ก็บ่แม่น สามสี่บ่อเพิ่นบอก ถือว่าหมดบ้านนี่ก็เจ้าก็สิเอา เครื่องตัวนี้
ทางสบายคือจะแขกคือละว่า
อันที่บ่นไปต่อก็บ่นบ่ได้ทุกคนเพราะว่าน้ำแห้งปลากะเจ้า
ใช้
น้ำมันไหลไปทั่วที่แล้ว หาติดตามเบิ่งกะเจ้าจูบน้ำมันสิ เป็นอะไร ก็คือแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า เจ็ดท่อน เจ็ดท่อนก็คือท่อนละสองเมตรก็คือสิบสี่เมตร เจ็ดท่อน เพราะว่าก็เจ้าเอา ท่อเล็กขึ้นแล้วก็เจ้าสิเอา ท่อ ยู วี ซี ลง
เดี๋ยวเดาก่อน
น้ำคนละแบบ
เฮ็ดแล้วก็จึงเดา ตายได้บ่เว้านำหลัง
โหมันสำคัญก็นี่ก็มันแห้งโลตา
นะฮู้อยู่ดอก ยังไงเราบ่ต้มไก่ให้กินเด้
หัวเราว่าสิฆ่าเป็ดผู้กีนี่ ฮะ
เราไปนั่ง
หัวแล้วบ่
เป็ด
บ่
อย่างคือนานแล้วแท้ต้มเป็ดได้กินเลย
คันสิขัวแล้วบ่มีไผลกแล้วสิขึ้นไปลก
จะเข้ามาข้างเลยวะ
หากก็เข้ามาพัดได้ สมมาพาควรอยู่เนาะหลายบ่อเติบ มือหนึงได้จักบ่ คันว่าตั้งเฮ็ดนี่
กำหนดบ่ได้
แล้วแต่ ที่น้ำน้ำท่านก็ได้หรือซอง
มันยากมันยากมันเท่ากับบ่ยาก
แบบ
โอ้
มันบ่แน่นอนดอก
บางบางบ่อก็ยากบางบ่อก็บ่ยากเนาะ บางบ่อก็สบาย
แล้วแต่มันถึกบ่อนสำบาย บ่อนยาก มืดมือก็บ่ได้บ่ก็มี
นั่นน่ะ
โอ้สามมือก็บ่ได้ก็มี
เออ
ย้ายไปย้ายมาเลยเนาะ นู่นพูดถึงนะมันจะปั้นคือหินแห่หินหินได้มันมันบ่ลุกเด็กบ่ลุกก็จะก็บนบ่ไม่บนบ่ไม่มาแล้วว่ะ อ่าก็จะก็แบบนั้นล่ะ
อ๋อ
อันนี้สิบสี่เมตรก็สิสิผ่านอยู่เนาะ ของบัวทองนี่จักเม็ดบัวทอง สิบหกบ่เอ้ย มาทางนี้คือว่าสิบสี่เมตรเนาะ
สิบสี่สิบสี่เมตรก็ลุดเงินมา
เที่ยวมันอยู่ขึ้นละเขตมันอยู่
เออว่าแล้วก็พักมันอยู่นั่นนั้น ต่อบ่ออยู่แล้วตื้นหรือเลิกก็ได้
มันเป็นเขต
อืม
สนุก มันก็บ่แม่นแนวลงท่อคือเดียว
ลูกก็ว่าสิเว้าบ่ เอาให้งัวเบิ่งจะเอาให้งัวตาตีก่อน
ใส่เลย ใส่ตั้งแต่เลยเนาะเดี๋ยว แล้วก็เท
ทุกคนเลยเดียว
เดี๋ยวนี้สายลวดก็เจ้าขาดเนาะ สาย ลวดสายสลิง สายหิ้ว ขาด ก็ก็เจ้าตกแต่งใหม่ คือว่าก็สิขาดก็สิหลายบ่อแหละทุกคนเลย เออก็เจ้า เฮ็ดงานใช้งานมาก็สิหลายบ่อละ เบิ่งอาการก็เจ้าเฮ็ดเนาะ
แต่ก้อนคือบ่ได้ใหญ่
เออเบิ่งง่ายก็คือบ่ง่ายเนาะ เอามาจืดเบิ่งแล้วคือง่ายคือไวจากนั้นก็จะเอาท่อ ยู วี ซี ลงบาด หลังจากเอา
บ่ได้ก็จับเอา
ท่อเจาะหัวเจาะขึ้นแล้วก็จะเอาท่อนี้ลง
เดี๋ยวกูจะหันเข้าแล้วกูจะตอกลงเลย
วิธีเอาท่อออกเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ร่อนตัวเทิงพุ่นนะ ร่อนตัวเทิงแล้วมาทอดตัวกลาง หลายทอดนะก็จะเอาออก เพราะว่าหัวเจาะละคือเก่า ปลาเม็ดคือเก่า เพราะว่ายับตัวเทิงหันลงมาหมุนใส่แล้วทอดขึ้นบัด
แล้วรถแบบได้เสียบไหล
สุดเนาะถือว่าหมด
ตอนตอนนี้หมด
โอ้ก็บ่ได้กัดได้หยังเลยทุกคนเพราะว่าแนวใด เพราะว่าหมอนี่ควาน หมอนี่เป็นผู้ เออ ถือว่ามีสองหม่องสามหม่องมันมีหม่องนี้ ก็คือเปิดหน้าเนาะ มันมีเขตนี้อีกต่างหากอีก ก็สิใช้เพชรหมดตามเบิ่ง ดอนนี้อีก มีสามบ่อนเนาะ โอ้ เจ้าท่อลงแล้ว
มีลายบ่
โอ้ได้หลายเอาหลาย
มาไปจ่อสร้างกันเจ้า ไปเด้อจะ สามก้อน อันนี้อืม ตำลงตกตก
หลายตายยาก
ยังแถมเลยบ่ได้นี่
เออ
โอ้
หมดทั้งชุดบ่แม่นแถมนะถือว่าแล้ว
เออถือว่าบ่อนึงแล้วว่า
เออ
มีทางใดจูบพร้อมแม่นบ่
ครบชุด
เออๆจนใช้ใช้งานได้
ใช้งานนะ
เออ โอ้มื้อแลงนี้เจาะในบ้านนั่นอีก เป็นบ่อที่ห้า
วานนี่ก็รุดได้
บ่ เดี๋ยวนี้ก็เจ้าล้างล้างสร้างเนาะหรือว่าล้างล้างล้างบ่อเอาท่อลงแล้วแล้วก็เจ้าเอาน้ำลงมันเอาน้ำลงแล้วล้าง หมายความว่าล้าง ดูดน้ำลงใส่เนาะให้มันเต็มล้นออกมา ติดตามมือเด้อทุกคนเด้อย่าโอ้
มาท่วงมาพี่สินะ
อ่ะหลุดจูบแหงหลายแล้วหลุด
ท่วง
เออถือว่าล้นออกมาแล้วเนาะทุกคนเนาะหมายความว่าเจ้าล้าง ล้างให้มันใสล้างขี้ดินเก้า ล้างให้มันใสเนาะทุกคนเนาะถ้าเบิ่งบาดนี้น้ำสิซัดขึ้นมาโลด
มันคือเป็นเจ้าเขาได้หกเมตร
กีนี่ละน้ำไหลไปทุกที่น้ำไปทุกที่แล้วเนาะโอ้ถือว่าเอาน้ำลงไปสองสามพุยก็บ่ขึ้นมาทุกคนเพราะว่าน้ำมันไปทุกที่แล้วไปพื้นมาแล้วมีแต่ว่าดูดน้ำเบิ้งบัดนี่เนาะ
เอาได้เอาลงเลย
เออเอาไดเอาไดลงแล้วจูบน้ำเบิ้งบัดนี่ทุกคนเนาะ
เนี่ยน้ำสองท่อนนี้
ตรงต้น บ่แม่นควานเฮือนเราเหรอ
ลองบ่ลองใด
หมดรถนี่ก็มีแต่นี้แหละแพงเนี่ย
เออ ถือว่าเผ็ดได้มันเนาะ
ยามเจ็บเป็น
เออ
เป็นคำไม่สิเพ็ก
เอาวิธีการเจาะน้ำก็เจ้าก็มีแต่ว่าสำเร็จเนาะ นี่ สำเร็จก็คือแนวใดว่ามีแต่ว่าจูบน้ำเบิ่งเอาหลังจาก ติดตามเบิ่งให้เจ้าเจาะบ่อน้ำเนาะก็คือสำเร็จ ถือว่าใช้งานได้ เดียวนี่ นี่จูบน้ำเบิ่งสิบสี่เมตร อ่าก็มาเจาะน้ำเจาะในเนาะ เอาคลิปนี้ก็เป็นวิธีการของ ก็เจ้ามาเจาะน้ำเนาะ เอ่อติดตามถ่ายคลิปปันพี่ปันน้องเบิ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนเนาะขอขอบใจทุกคน